ก่อนนะ สวัสดีครับก่อนเลย
สวัสดีค่ะวันนี้นะ
เดี๋ยวให้ผู้ชมไม่มาเลยเนี่ยยังไม่มีคนดูหนึ่งดูสักคนเลย เดี๋ยวเราให้ผู้ชมมาดูก่อนเนาะ มายังนอผู้ชมมีใครมาดูไหมนะ จะมีใครมาดูเราไหม ยังศูนย์อยู่นะเป็นรูปคนเป็นเลขศูนย์อยู่นะ ไม่มีเลย
ยังไม่มีเลย
คุณออกนอกเส้นจราจร
เจอวันนี้วันอาทิตย์ตรงไหนจะไม่มีใครดูเรา ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆเนาะ
เรายังไม่มี
ใช่เดี๋ยวเราก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆก่อนมายังมีคนตัวมีตัวเลขยัง
<laughs>
<laughs>
ยังไม่มาเลย ยังเลขศูนย์อยู่
โอ้ยใครดูพวกเราเลยเหรอ
เอาจะแล้วนะ
มาสองแล้วครับสวัสดีครับเร็วชอน
สวัสดีค่ะวันนี้นายก็จะมา รีวิวรถคันใหม่นะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ผิน
ตอนนี้ไม่เอ็นหนึ่งช่องแล้ว
มีเป็น11คนแล้วครับ ก็ วันนี้นะครับผมBigChornนะครับก็จะมาเกริ่นก่อนนะครับรถซาฟิร่า 7 ที่นั่งนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถยนต์สีดำนะครับแล้วก็สี
แล้ว คันนี้ก็เป็นมีมดแดงด้วยนะครับ
แย่งกันพูดอีกแย่งกันพูดอีก
<laughs>
<laughs> แย่งกันพูดอีกโลจริงๆ
แล้วก็เรามีมดแดงเลยนะกะลีด้วยนะครับแล้วก็
ไอ้ตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> จะมีมดแดงก่อนด้วยนะคะวันนี้ครับ
โอเคโอเคก็
แล้วก็
คือ
โอ้โห
โอ้โหชอนอย่าเพิ่งแย่งดิโอ้โหทีเงี้ยเก่ง
แล้วคันนี้ก็จะมีที่วางแก้วมาด้วยนะคะ
เอาละครับก็วันนี้นะฮะจะมาเกริ่นนำก่อนนะครับ
ดีแล้วครับก็จะมี
เร็วๆนี้นะครับจะมีรถยนต์ซาฟิร่านะครับ
วันนี้ก็จะมีรถยนต์ซาฟิร่านะครับก็จะมีตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีเกียร์ด้วยนะคะ
มารีวิวนะฮะ ก็คันนี้เนี่ยเป็นรถสีดำภายในเป็นสีดำเบาะหนังนะครับ
คันนี้ก็เป็นรถ สีดำค่ะแล้วก็ไฟภายในก็เป็นสีดำด้วยนะคะ
แล้วก็ คันนี้เนี่ย overhaul เครื่องมาแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนเกียร์ไปแล้ว
แล้วก็ไปต่อเลย
ทำสีใหม่รอบคันไป 30,000 กว่าบาทเปลี่ยนยางไป 18,000 นะครับ
แล้วก็เปิดเพลงของผมก็ได้ด้วยนะคะ
คันนี้เป็นกระจกออโต้4บานนะฮะ
แล้วก็จะมีอันนี้เขาลงออกไปเลยนะครับ
แล้วก็แอร์2 ตอนนะครับและแอร์เนี่ยทำไปเกือบ 20,000 นะฮะทำกับโรงรถซาฟิร่านะครับอู่ชื่อดังของขับซาฟิร่านะฮะ แล้ว ก็เดี๋ยวจะให้ดูเรือนไมล์นะครับคือพวกซาฟิร่าเนี่ยเรือนไมล์เนี่ย
หลุดช่องแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเมื่อกี้หลุดไปเอาละครับก็คือเรือนไมล์ของซาฟิร่าคันนี้นะฮะ
อันนี้มันมาอีก3ชั่วโมงแล้ว
ความร้อนสมบูรณ์มากนะครับระบบน้ำคันนี้เนี่ยท่อน้ำต่างๆนะครับเป็นท่อน้ำสีน้ำเงินแซมโก้นะฮะ
อีก 3 คนแล้วเหรอ
เลขไมล์ 300,000นะแต่ว่า
13
overhaul แล้วนะครับ
3 คนแล้ว
แล้วพวงมาลัยสวยๆเลย
3 คนแล้ว
นะฮะ กระจกเป็นแบบออโต้คอนโซลสวยนะครับ
13 คนแล้ว 13 คน
นี่นะฮะแล้วก็รอบต่างๆนะครับไม่มีเดินหอบไม่มีเดินเบาหรือรถสั่น
แล้ว คนเล็ก สามคนเล็ก
ใดๆเลยนะครับความร้อนเนี่ยไม่ถึงครึ่งนะครับ
สามคนเล็ก
เดี๋ยวถ้าใครได้ดู รีวิวเต็มๆเนี่ย
แล้ว
ก็จะต้องบอกว้าวแน่นอนฮะ ตอนนี้ก็จะมาเกริ่นให้ก่อนเนาะ แล้วคันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง 2.2 นะครับ ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนเลยนะครับ นี่ ในตัวนี้รีวิวอยู่ เฮ้ยทำอะไรวะน่ะ เฮ้ยเกลือนจริงๆนะครับ แถวกลางนะครับก็จะเป็นสีดำคือเบาะคันนี้เป็น3แถวนะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีที่วางแก้วด้วยนะครับชอบลบสิลูก ลบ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  นี่นั่งได้ครับนี่ก็เป็นรถ MPV ขนาดเล็กนะครับ เป็นรถ7ที่นั่งนะฮะ แล้วก็ BigChorn รีวิว
แล้วก็จะมีเด็กนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ
กวนจริงๆนะฮะ แล้วก็ตัวแผง หน้าปัดแอร์ตรงนี้ก็ทำใหม่นะฮะ แล้วก็แอร์ มี2ตอนเนาะเราสามารถปรับตรงนี้ได้ ส่วนจะเปิดตอนหลังเนี่ยแล้วกดตรงนี้ด้วยให้ไฟติดนะครับ แอร์ด้านหลังก็จะออกแล้วก็เย็นเย็นไหมลูก
ไม่เย็นเลย
เฮ้ยอย่ากวนดิ เย็นไหม
ตรงนี้ไม่เย็นอ่ะ
ใจเย็นๆดิ ไอ้รูแอร์ข้างบนไง โอ้โห เอ็งพูดอย่างนี้ค่าเสียนะเว้ย
อ่ะอย่า
เป็นไงอ่ะ
เนี่ยเหรอ
มาไหม
เหมือนจะไม่เย็นเลยอ่ะ
โอ้โห ตายแล้ว แล้วบอกจะเป็นนักรีวิว หมุนๆให้รูมันออกดิ ไม่ใช่
ไหน
ไอ้รูตรงแอร์
ได้แล้ว
ออกไหมเย็นไหม
เย็น
ให้มันได้อย่างนี้สิวะ BigChorn เป็นไงออกยัง
ออกแล้ว
ก็นี่นะฮะ ก็BigChorn การันตีนะครับบอกว่าเด็กไม่โกหกนะฮะชอนโกหกไหมเนี่ย
ไม่
นี่เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ จะมาด้านหน้านะฮะ คันนี้เนี่ยท่อแคทยังอยู่นะครับ ต้องบอกว่ามีคนมาขอซื้อท่อแคทนะ 15,000ผมไม่ขาย แต่ถามว่าขายท่อแคทกินเนี่ยมันไม่ใช่ทางของผมจริงนะฮะ แต่ถามว่าถ้าเราอยากได้เงินจริงอะผมก็ทำได้นะ แต่ว่าข้อเสียของถอดท่อแคทเนี่ยคือมันจะเหม็นนะครับ รถเนี่ยจะเหม็น
เหม็น
อย่าไปฉีดลูกอย่าไปเข้าไปฉีด
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือรถเนี่ยจะเหม็นควันรถนะครับ เวลาขับไปไหนมาไหนเนี่ย หรือว่าจอดหน้าบ้านตอนเช้าเนี่ย มันจะมีกลิ่นตีเข้าแล้วแสบตาเลย นะฮะ ถ้าเป็นไปได้นะครับ อย่าถอดท่อแคทนะครับ มันได้ไม่เท่าไหร่หรอก ได้ไม่คุ้มเสียนะครับ แล้วก็ ครอบครัวเราจะต้องมานั่งรถที่มันแบบกลิ่นมันตีเข้าอ่ะนะฮะสำหรับรถเบนซินนะครับ ก็ไม่คุ้มกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่คุ้มจริงเฮ้ยชอนทำอะไรวะนะ อ๋อ นี่คือการสาธิตนะครับ สาธิตที่วางแก้วนะฮะของเจ้าซาฟิร่าคันนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ พอดีมีสายเข้านะฮะ มีสายเข้ายังไงเนี่ย โอเค ผมกดวางไปก่อนแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ จะรีวิวต่อเนื่องนิดนึงนะฮะคันนี้สีดำนะครับทำมาใหม่ 33,000 ทำแบบลอกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เครื่อง overhaul มาหมดไป 30,000 กว่าบาทนะครับ เกียร์ยกมา 10,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็เปลี่ยนยางมิชลินไพมาซีนะครับ ปี 22 นะครับ อีก 18,000 นะฮะ ต้องบอกว่าคันนี้พร้อมใช้สุดๆเลยนะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้าเนี่ยเป็นแบบออโต้ทั้ง 4 บาน กุญแจรีโมททำใหม่เป็นแบบ
คุณจะออกนอกเส้นจราจร
center lock นะครับมีกล้องหน้าหลังด้วยนะฮะ
ออกง่าย มาจบ
แบบ เตือนออกนอกเส้นทางด้วยนะครับกล้องหน้าและกล้องถอยนะครับบันทึกพร้อมกัน
เดี๋ยวข้างหลังเราดิ
นะครับก็ตอนนี้ก็ กำลังจะ ผมขับเอามา test นะฮะผมชอบแบบนี้อยู่แล้วนะฮะพาลูกพาเต้าขับรถเที่ยวนะฮะแอบแม่มานะครับ โอเคก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับประมาณนี้นะประมาณ 5-6 นาทีแล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยคงได้ชมคลิปเต็มๆกันนะครับ ก็เดี๋ยวรูปภาพหน้าปกเนี่ยผมจะใส่รูปภาพคันนี้ไว้นะฮะแต่ว่าคลิปเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวรอก่อน นะครับผมคันนี้ต้องบอกว่ารถพร้อมใช้จริงแต่ราคานะผมจะบอกเกิน <laughs> บอกก่อนนะครับ มันจะอยู่ประมาณแสนต้นๆนะฮะคันนี้แสนกว่าบาทนะครับ
ใช่แล้วครับพูดอย่างนั้นก็ได้เลยครับ
ต้น
พูดอย่างนั้นก็ใช่แล้วครับ
ใช่ยังไงอ่ะพูดดิอ่ะพูดดิไหนลองดิลองพูดแทนป๊าป๊าที่
อย่างนี้ใช่แล้วครับ
แล้วคุณมีอะไรจะรีวิวอีก
ตรงนี้
ตรงนี้อะไร
รอบๆเป็น ก็
เป็นอะไร
จะเป็นมีแอร์ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเครื่องยนต์ด้วยนะครับ
อะไรเครื่องยนต์อยู่ตรงนี้
แล้วก็มีเกียร์ด้วยนะครับ
ไม่ต้องมองกับป๊านี่มองท่านผู้ชมนี่ present สิ
แล้วก็จะมีข้างหลังอ่ะ
อะไรอ่ะ
<laughs> มีไฟแต่ว่า ไฟเรื่องของรถคันนี้มันก็เสียเลยนะครับ
เสียอะไรไปกดดูก่อน
นะ
โอ้ตายแล้วบอกไฟเสีย
<laughs>
กดดูก่อน ไม่ลองเลยเอาหัวอย่าบังนี่
อ้าว
ติดไหม
ไม่ติด
อีกทางนึงอีกทางนึงกดอีกตุ่มนึง
ยัง
อีกตุ่มทางนี้ดิอีกทางนี้ดิ
ไหนอ่ะ
กดอีกทีนึง อีกที อ้าวเดี๋ยวแป๊บนึงนะป้าเปิดไฟนี่ก่อน อ้าว โอ้โหไอตัวเนี้ยมันพูดถูกแล้วนะครับไฟไม่ติดนะครับเดี๋ยวผมจะต้องไปเช็คให้เรียบร้อยนะ งั้นเองพูดถูกแล้วล่ะ ชอน นายพูดถูกแล้วฉันขอโทษนะ เฮ้ยชอนมองอะไร ฉันขอโทษนะว่านายรีวิวถูกต้องแล้ว นะครับแล้วก็คันนี้เนี่ย ตัวเรือนไมล์นะครับตรงพวก จอนาฬิกาเนี่ยก็สามารถใช้งานได้หมดเลยนะครับตรงนะครับวันนี้วันที่19เดือน3 2023นะครับแล้วก็มีตัววัดโวลต์ด้วยนะครับอันนี้สั่งจากพี่ตีวิทย์นะครับถ้าใคร กำลังหาซาฟิร่าและหาข้อมูลอยู่นะครับก็ต้องรู้จักพี่ตีวิทย์นะฮะตีวิทย์เนี่ยอยู่ชลบุรีครับเป็นร้านรับทำซาฟิร่าที่ อันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะฮะมีทั้งอะไร ทุกอย่างของซาฟิร่าเลยนะฮะ ก็ตรงนี้ก็อาจจะมาเขาเรียกว่าอะไรมาเผาหัวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอหยุดไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเพราะมีคนโทรเข้ามาอีกแล้วนะครับ ก็เร็วๆนี้นะคงจะได้ชมกันน้องชอนเตรียมตัวสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
เอ้าอยู่ดีสวัสดีครับได้ไงวันนี้ก็เป็นอะไรเร็วๆ เอาบอกผู้ชมดิ
ยังไม่บอกเธอนี่สิครับ เธอนี่สิครับ ก็ขอสรุปลาไปก่อนนะครับคลิปนี้เราไปคลิปสั้นๆนะครับสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เย้ อ้าวกดยังออกยังไงเนี่ยออกไงวะ
<laughs>